LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความแตกต่างระหว่างบอนสี2ตัวนะคะบอนสีที่มีชื่อว่ากวนอิมและสหัสเดชะค่ะข้อแตกต่างของทั้งสองอย่างนี้นะคะถ้าเราไปซื้อบอนสีมาเลี้ยงเนี่ยเราแทบแยกไม่ออกค่ะว่าอันไหนคือกวนอิมอันไหนคือสหัสเดชะค่ะเพราะว่าเขาจะเหมือนกันมากๆค่ะแล้วสีของเขานะคะก็จะเหมือนกันค่ะวันนี้พี่แรมก็จะมาคลายความสงสัยนะคะว่าทั้งสองอย่างนี้ให้เราดูความแตกต่างตรงไหนนะคะติดตามชมได้เลยค่ะบอนสีต้นแรกนะคะก็ชื่อว่ากวนอิมค่ะบอนสีกวนอิมนี้นะคะเขาจะมีลักษณะพื้นใบสีขาวค่ะใบของเขานะคะจะสีขาวนวลเข้มค่ะแล้วขอบของใบนะคะก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ กระดูกของเขานะคะจะเป็นสีขาวค่ะ เส้นใบของเขานะคะก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันค่ะเขาจะเป็นสีขาวออกแบบเขียวๆนิดนึงค่ะเพื่อนๆสะดือของเขานะคะก็บางต้นก็จะมีสะดือสีแดงนิดๆนะคะบางต้นก็ไม่มีสะดือสีแดงค่ะ แล้วขอบของใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะปีกของเขานะคะจะมีลักษณะยาวค่ะเพื่อนๆนี่นะจะมีลักษณะยาวพลิ้วสวยค่ะ แล้วหูของเขานะคะก็จะแบบออกมาจากสะดือนิดนึงค่ะ ก้านใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะถ้าพูดถึงบอนสีกวนอิมนะคะกวนอิมเนี่ยก็จะเป็นเจ้าแม่ค่ะเป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะเป็นพระโพธิสัตว์ค่ะใจดีค่ะเป็นผู้หญิงนะคะมีลักษณะใจดีค่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นที่เขาทำความดีค่ะอย่างเช่นพระธรรมซางจังค่ะพระธรรมซางจังนะคะก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมค่ะเป็นผู้ช่วยนะคะเพราะว่าพระธรรมซางจังนี่ชอบทำความดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะบอนสีกวนอิมเนี่ยลักษณะของเขาจะพลิ้วสวยขาวยาวค่ะที่ขอบของเขานะคะก็จะเป็นแบบเรียวๆแบบพลิ้วๆค่ะสวยน่ารักมากค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นใบที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะใบออกมาใหม่เนี่ยเขาจะมีสีเขียวแบบเขียวอ่อนๆก่อนนะคะเพื่อนๆพอเขาเริ่มแก่เนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะนี่ค่ะ พื้นใบของกวนอิมนะคะก็จะเป็นสีขาวแบบเข้มสวยค่ะเพื่อนๆแล้วเรามาดูบอนสีที่มีชื่อว่าสหัสเดชะค่ะเพื่อนๆบอนสีที่มีชื่อว่าสหัสเดชะนะคะเขาจะมีลักษณะแบบนี้เพื่อนๆใบของเขานะคะจะมีพื้นใบสีขาวค่ะขอบใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะ สะดือของเขานะคะก็จะเป็นจุดสีแดงค่ะ แล้วหูใบนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ไม่ยาวค่ะโดยลักษณะทั่วไปนะคะบอนสีที่มีชื่อว่าสหัสเดชะเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมค่ะเพื่อนๆจะเป็นใบบอนสีที่มีลักษณะเหมือนรูปหัวใจค่ะนี่ค่ะใบของเขาจะไม่ยาวค่ะแต่ว่าใบของเขาเนี่ยจะออกเป็นลักษณะเหมือนแบบสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆมาดูใบที่สองนะ ใบที่สองก็เหมือนกันค่ะ กระดูกก็จะเป็นสีเขียวขาวค่ะ แล้วสะดือของเขานะคะ ใบนี้นะคะก็จะเป็นจุดเล็กๆ สีแดงๆนี้นะคะ ก้านใบของเขานะคะก็จะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะเราเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ ตัวนี้เราซื้อมาในราคา 200 มี 4 ใบค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะเราซื้อมาในราคา 200 มี 4 ใบ แต่ว่าเราแยกให้เพื่อนที่สำนักงานไปปลูกค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อถึงสหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะเนี่ยเขาจะเป็นบอนสีที่อยู่ในตับของรามเกียรติ์ค่ะ ก็จะเป็นยักษ์ตัวใหญ่ค่ะ ลักษณะของเขานะคะก็จะเป็นใบใหญ่ใบหนาค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างบอนสีที่มีชื่อว่ากวนอิมและสหัสเดชะนะคะเพื่อนๆ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ บอนสีที่มีชื่อว่ากวนอิมน่ะเขาจะมีลักษณะใบเรียวยาวค่ะ นี่นะเพื่อนๆ ใบของเขาจะเรียวยาวค่ะ ส่วนข้างใบเนี่ยจะแคบค่ะ ข้างใบจะไม่ใบกว้างนะคะ บอนสีที่มีชื่อว่าสหัสเดชะเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ใบไม่ยาวเหมือนกวนอิมค่ะ ใบของเขานะคะ จะกางออกด้านข้างค่ะ ให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะ ใบของสหัสเดชะเนี่ยจะกางออกด้านข้างเนี่ยค่ะ จะกว้างค่ะ จะเป็นแผ่นใหญ่ใบใหญ่กว่ากวนอิมค่ะ ส่วนกวนอิมนะคะ นี่เพื่อนๆจะให้สังเกตดูนะ กวนอิมนะคะเขาจะเป็นใบเรียวยาวค่ะเพื่อนๆนี่นะอยากจะให้ดูชัดๆนะคะ กวนอิมจะเป็นใบเรียวยาวค่ะ เป็นใบเล็กเรียวยาวค่ะ ส่วนสหัสเดชะจะเป็นใบกว้างค่ะ แต่ใบของเขาจะไม่ยาวเหมือนกวนอิมค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงใบของเขานะคะ แล้วข้อแตกต่างกันที่2นะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสังเกตดูความพลิ้วของใบนะคะ สังเกตดูจากความพลิ้วของใบกวนอิมก่อนนะคะ กวนอิมเนี่ยเขาจะมีความพลิ้วของใบเหมือนกระโปรงผู้หญิงอะค่ะ เขาจะมีเป็นพลิ้วๆแบบนี้นะคะ ส่วนสหัสเดชะเนี่ยเขาจะไม่มีความพลิ้วเยอะเหมือนกวนอิมค่ะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เขาจะเป็นใบที่แบบพลิ้วไม่เยอะค่ะ จะไม่ค่อยมีรอยหยักๆแบบนี้ค่ะ จะไม่ค่อยพลิ้วแบบนี้นะ นี่ค่ะ ให้สังเกต2อย่างนี้นะคะ 1ก็คือความกว้างของใบ 2ก็คือความพลิ้วของใบค่ะ 2อย่างนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่างกวนอิมและก็สหัสเดชะค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะ พี่แรมก็มาคลายความสงสัยกันแล้วนะคะ ว่าบอนสีทั้ง2ตัวนี้นะคะ จะแตกต่างกันยังไง พี่แรมก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสี ปลูกไม้ดอกไม้ประดับของเราค่ะ ความสุขของเราก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราค่ะ เพราะว่าความสุขของเราเราทำเองค่ะเพื่อนๆ เราก็มีความสุขแบบเราค่ะ ปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านค่ะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ บอนสีที่เราปลูกไม่จำเป็นว่าต้องมีราคาแพงค่ะ พี่แรมก็ปลูกบอนสีแบบบ้านๆค่ะ แล้วเราก็มีความสุขตามประสาของเราค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาตลอดค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ